สั้น บ่มีผู้ใด จะตามมหายาน เป็นอริยเมตไตรวันหนึ่งเดียวบ่มีผิดบ่มีถูก มันเป็นจตุพรชัยว่ามันมีทั้งแมนและบ่แมน มันมีทั้งเกิดและบ่เกิด จงใส่สติและปัญญานี่เป็นผู้นำทางเป็นผู้ชี้ทางการแก้ไขหรือการที่มันสิเกิดหรือมันสิบ่เกิดก็ขอให้มนุษย์โลกทั้งหลายจงพิจารณาให้มันเกิดเป็นแก้วสาขาให้มันเกิดเป็นวิริยมหายานด้วยสติและปัญญาและสิ่งนี้ก็สิก่อเกิดในความสุขความเจริญตั้งแต่บ้านเฮือนซ่านสู่สาธารณชนโลกทั้งหลาย ก็ขอให้มนุษย์ทั้งหลายจงตระหนักว่าตัวกูคือตัวกู ข้าพเจ้ามีจิตใจอันยึดมั่นเป็นคันลองแห่งศีลธรรมข้าพเจ้าไม่เบียดเบียนใครซึ่งใครและใครก็ไม่เบียดเบียนข้าพเจ้าขอตั้งมั่นอยู่ในมาตุภูมิแห่งมรรคแปดพระธรรมสูตรมหายานแห่งโลกนี้อริยเมตไตรแห่งโคดมมหามุนีพระพุทธเจ้าท่านได้กสิณอริยเมตไตรไว้ว่าวิจารยมหาพุทโธเสตินันตังสิ่งนี้แหละที่มนุษย์โลกควรตรึกตรองและภาวนาให้ท้องที่และให้เชื่อมั่นในตนเองและสิ่งนี้ก็จะเป็นชัยชนะในชีวิต ตั้งแต่วันนี้ถึงบั้นปลายชีวิตที่ยังคงมั่นอยู่ก็ขอให้มนุษย์โลกทั้งหลาย จงภาวนาในอริยเมตไตรมหายาน ปีเก่าปีใหม่ ปีเก่าสิผ่านพ้นไปปีใหม่สิเบิกฟ้าเบิกดินเป็นจิตเลิกชัยก็ขอให้อริยเมตไตรมหายานแห่งท่านวิรูปักโขแห่งนี้จงเป็นเนื้อหน้าบุญเป็นวังทองให้เป็นอริยนสงฆ์แห่งจตุโชคจตุชัยบ่ว่าแต่พรอันใดบ่แต่โลกร้ายภัยพิบัติอันใดก็ขอให้สิ้นสูญหายไปณอริย นุสงฆ์ขอให้เกิดสิ่งดีๆสรรพสัตว์บ่ว่าทรัพย์สินเงินทองโชคลาภวาสนาข้าแห่งบุญญาทิพย์จงไหลเข้ามาณภูมิภพแห่งนี้ให้เป็นเนื้อนาบุญให้เป็นลานบุญลานธรรมพร้อมกับอานิสงส์แห่งปู่เทพห้วยทับทันผู้ท่านได้เพียรภาวนาจงกรมเป็นมตะมหายานผู้ซอยเหลือมนุษย์โลกตามอัตภาพมหายานบ่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยโรคร้ายภัยพิบัติหรืออริยเมตไตรมหายานใดที่ภาวนาให้หลุดพ้นให้มนุษย์โลกได้จุติข่ายความสุขความเจริญให้อายุมั่นขวัญยืนให้อริยเมตไตรมหายานเป็นโคดมมหามุนีเท่าที่ท่านสิมีบุญญาฤทธิ์เท่าที่มนุษย์โลกนั้นตามอริยนสงฆ์แห่งวิบากกรรมก็ขอให้จตุพรชัยที่นี่จงเป็นวังทองจนเป็นวิรุณเบิกฟ้าวิรุณเบิกดินให้กสิณแห่งลมโกฏอำนาจวาสนา 84,000 พระธรรมขันธ์ในธรรมสูตรโลกจงลงอริยเมตไตรมหายานณที่นี้พุทโธรัตนังธัมโมรัตนังสังโฆรัตนังอรหังมหาพุทโธนะโมพุทธายะจิตเอ๋ยมนุษย์โลกเอ๋ยที่ติดอยู่ณบ่วงกรรมบ่วงเวรข้าพเจ้าขอล้างขออานิสงส์นี้จงหลุดพ้นจงหายจงหายไม่ว่าอานิสงส์ใด สิ่งใดประการใดที่ข้าพเจ้าได้ก่อเกิดอริยสงฆ์ใดข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ขอท้าวเทวะเทวามหายานองค์นารายณ์จงลงองค์ให้เป็นหนึ่งในตองอู ให้เป็นจตุภพมหาชาติกำเนิด ณ วังทองแห่งนี้ภายใน 4 วัน 4 เดือน 4 ปี สิทธิพุทธังมหาพุทโธ สาธุรูปังมหายาน สาธุรูปังมหาพุทโธ เสติจงบังเกิดเถิด สาธุ เอา
ปู่ครับ เอฟซีผมมาหลังอยากฟังอีกรอบหนึ่งครับผม
อยากฟัง
ครับ
อยากฟังอีหยังลูก
สามตัวตรงๆ ของปู่
เสตินันตัง ยืนอยู่ที่ 1331 ยัดอยู่ที่อัฏฐมหายาน เก้าอรหังมหาพุทโธ บ่ว่าสิเป็น 13 บ่ว่าสิเป็น 19 บ่ว่าเป็น 39 อริยเมตไตรมหายาน ถ้าหลุดก็ขอให้เป็น 1881 แค่นี้ละลูกเอ้ย
สาธุ สาธุ หลุดเป็น 1881 ด้วยพี่น้อง ปู่ย้ำ 13 ชัดเจนตั้งหลายรอบ ครับพี่น้อง
สามตัวปู่จับใส่กันเลยนะปู่ ขึ้นมาหลังคนบ่ได้ยินปู่ สามตัว สามตัว
319 913 913 13 13 18 18 ตอนนี้ละน้อย รวยบ่น้อย ได้บ่น้อย แม่นบ่น้อย ใจเป็นที่ตั้ง อริยเมตไตรมหายาน จงภาวนาให้บังเกิด ให้บังเกิด ให้หลุดพ้น
ปู่เขาแห้งมื้อนี้ครับ
เขาแห้ง พี่น้อง เสียง
มีกำลังใจเด้
มีกำลังใจ เสียงมารถ
ชัดแจ๋วเลยพี่น้อง ปู่ย้ำ 13 เด้อพี่น้อง สามตัวก็ 913 918 ครับพี่น้องเนาะ ครับ บอกเลยปู่เลย
ปู่น่าจะออกไปแล้ว ปู่ให้พรเอฟซีนะครับผมปู่
<laughs> พรใดกรรมใดวจีใด อริยเมตไตรมหายานที่ติดอยู่ ณ บ่วงกรรมบ่วงเวร ข้าพเจ้ามหาพุทโธเทพปวงขาว หรือจตุภพมหายาน แห่งท้าววิรุฬปักโข แห่งวังทองแห่งนี้ ขอขจัดปัดเป่าโรคร้ายภัยพิบัติเจ้ากรรมและนายเวร ไม่ว่าติดยาริยนสงฆ์ตั้งแต่เส้นผมยันฝ่าเท้า ธาตุทั้งสี่วิญญาณทั้ง 32 ประการ ไม่ว่าอริยนสงฆ์ใด ขอให้หลุดพ้น ให้บังเกิดแห่งพรหมวิหารสี่ ให้เป็นอริยเมตไตรมหายาน ไม่ว่าทรัพย์สินเงินทอง ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน โชคลาภบารมี จงบังเกิดคณานับ ทวีคูณทวีเท่า ให้เป็นอริยนสงฆ์แห่งอริยเมตไตรแห่งเศวตฉัตร อริยมหาพุทโธ จงมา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 ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์อานิสะเมตไตรมหายานจงอริยมหาพุทโธทั่วฟ้าทั่วดินข้าพระเจ้ามหายานเทพปูองขาวปู่เทพเมืองศรีสะเกษปู่เทพเสียงสวรรค์ขออริยเมตไตรมหายาน13 13 13 18 18 18
สาธุสาธุสาธุพี่น้องย้ำตั้งหลายรอบเด้อ13กับ18ปู่เทพเมืองศรีสะเกษสาธุสาธุที่แสดงกันสุขคนแล้วเนาะ
โอ้มั่นใจแฮงปู่เอ้ยวันนี้มั่นใจ
มั่นใจปู่มาแท้ครับเนี่ย
มันมาแต่ยังไง
มั่นใจ
ปู่เทพเสียงสวรรค์มีกำลังใจหลายบ่เหงาคือมื้อนั้น
มื้อนั้น
มื้อนั้นเหงากูสู้อยู่
มื้อนี้เสียงใสจริงเลยนะนักแน่น
มื้อนั่นล่ะปู่บ่สบายป่วย
อืม
ป่วยแต่ก็สู้แต่ก็ยืนหยัดด้วยอานุภาพคุณงามความดีมีศีลสมาธิปัญญาในการดำรงและการครองบารมีท่านมื้อนี้ร่างกายดีกว่ามื้อนั้นถึงหลัก98%พร้อมที่อานิสงส์ถึงอรุณโลดยังได้เลยบ่มีหยังดอกน้อยมีเท่านั้นละแต่ให้ FC เพิ่นอริยเมตไตรมหายานหลักอยู่ที่1331 1881เป็นที่ตั้งก็คือคันรองก็คือ18อริยเมตไตรมหายานก็คือ913
โอ้
319หรือจะเป็น9339ให้หนักแน่นเอาตรงนี้แค่นั้นละน้อยเลขสูงก็คือ8998
ปู่เลยถือนะ
อืม
ถือว่าสิได้ถ่าย
อืม
คลิปสั้นนะปู่เลยถือเลยให้ปู่เลยถือเลย
เดี๋ยว
เอาต้องนี้นะได้ที่จริง
มันได้เด้อลูกหลานเอ้ย
ตัวนี้ก็เป็นเบอร์โทรปู่เด้อพี่น้องเบอร์โทรปู่
ให้มันแม่นเด้อลูกหลานเอ้ย ให้มันหลุดพ้นเด้อ
เบอร์โทรปู่ครับพี่น้อง
ลูกหลานเอ้ย ได้มาเวียนว่ายตายเกิดได้มาขอขนานับบุญวาสนาณวังทองแห่งนี้
ถ้าไม่โชคไม่ใช่ก็โทรหาปู่ได้ครับพี่น้องเนาะ
ปู่เทพเมืองห้วยทับทัน
ให้คนถือ
ปู่เทพผู้มีตาให้ผู้เป็นอริยะเมตไตรแห่งเนื้อนาบุญ
ถือตัวใดดี
อาริยานาสงฆ์ใด มนุษย์โลก
โมเมนต์โมเมนต์
ก็ขอให้ได้มากราบไหว้อาริยนาสงฆ์ของท่านวิรุฬปักโขหรืออนุสงฆ์แห่งนาคีนาคา
คนละงวด เปลี่ยนใหม่ล่าสุด
อริยะเมตไตรมหายานหรือทุกอนุสงฆ์แห่งโคดมมหาลุนีวาริยนาสงฆ์มุนีชีพามก็ขอให้บังเกิดเป็นพุทธทาวาสอำนาจวาสนาทุกประการ
พูดถือกระดาษหน่อยนะพี่ แนวทางของปู่เทพ ศรีสะเกษพี่น้องครับ913แล้วก็13 31 18 8 8 81ครับพี่น้องครับ1 ธันวาคม 2567รวยๆไปด้วยกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณปู่มากๆครับผม
เจริญบุญลูกเจริญสุข
สาธุสาธุร่ำรวยกันทุกคนครับ
สาธุ มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขร่ำรวยให้หลุดพ้น ให้บังเกิดเป็นพุทธทาสมายาน ผู้ใดมีหนี้ก็ขอให้หลุดพ้นผู้ใดมีบุญบันดาลก็ขอให้เจริญทิพย์ให้ได้พบกับแสงสวัยอรุณโรจน์แห่งปีฟ้าปีใหม่นี้
สาธุ
สาธุสาธุ
ครับนี่แหละครับปู่ครับ
เพิ่นยึดสาม ยึดหนึ่งยึดสามได้ยินบ่ลูก
ได้ยินครับผม
หนึ่ง เน้นหนึ่งกับสามครับพี่น้องครับหนึ่งสาม เน้นนะ
ปู่เน้น13เด้อพี่น้อง13เน้นตั้งหลายรอบครับพี่น้องเนาะ เป็นท้าววิรูปักโขเด้อใหม่เลขครับพี่น้องให้โชคให้ชัยลูกหลานมื้อนี้เนาะ เป็นท้าววิรูปักโขครับพี่น้องมาสิงร่างปู่เทพ เมืองศรีสะเกษเนาะ มาให้โชคให้ชัยลูกหลานให้โชคให้ลาภ ลูกหลานเนาะมื้อนี้ เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนครับพี่น้อง ปู่เน้น13ครับพี่น้องเนาะ3ตัวก็913 918ครับพี่น้อง ก็เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนครับผมสาธุสาธุ